เทศบาลนครเชียงรายสืบสานประเพณีหล่อเทียนพรรษา วันที่ 16 มิถุนายน 2568 นายวันชัยจงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมด้วยข้าราชการสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงราย ชาวชุมชนดอยสะเก็น ครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ร่วมกิจกรรมหล่อต้นเทียนพรรษา ประจำปี 2568 เพื่อเตรียมถวายวัดในชุมชนในวันเข้าพรรษา อันเป็นการส่งเสริมสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา ณ โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเมตตาจากพระครูขันติพราธร รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เจ้าอาวาสวัดฝั่งมิน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย นายวันชัยกล่าวว่าการหล่อต้นเทียนพรรษาไม่เพียงแต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการถวายเทียนเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแห่งความสามัคคีของชุมชน และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสืบสานวัฒนธรรมอันล้ำค่าของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป โดยเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางบวร บ้านวัดโรงเรียน ที่ทางเทศบาลนครเชียงรายให้ความสำคัญ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งชุมชน หน่วยงานราชการ เยาวชน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และสร้างความสัมพันธ์อันดีงามในสังคม ก้าวไกรนิวส์รายงาน